เจ้าแต่ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ บังเอิญมากเลยครับ บังเอิญมาก พอดีว่าวันนี้ผมกลับบ้านนะครับมาโชว์รถนี่ครับ ตอนเดียวโฟวิวครับรีโว เดิมๆครับมาโชว์รถ ลูกค้าที่บ้านแต่ว่าบังเอิญนะครับมาเจอลูกค้าที่เพิ่งส่งมอบไปเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับนี่ ก็ว่าอยู่มาทำอะไรกันไม่รู้สองคนเนี่ย มาพรีเวดดิ้งก็ไม่รู้เนี่ยสองสาวเนี่ย สองหนุ่ม สองหนุ่ม สองสาว สองหนุ่ม เอ่อเย็นมากทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดี มากๆ เวลานี้ก็น่าจะอยู่ที่ หกโมงห้าสิบครับโอ้หน้าขาวมากเลย โอ้ที่นี่ครับ มูเซอร์ มูเซอร์ปากทาง ลมเย็นมาก สักวันหนึ่งผมจะสร้างโฮมสเตย์ที่นี่นะครับทุกคนต้องมาเที่ยวกันนะครับ จะตีป่าโฮมสเตย์ ลาหูยานะครับ ลาหูยาโฮมสเตย์ ไม่รู้จะใช้ชื่อไหนดี โอ้ ย ยังไม่ถอดออกเลย สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหลังกระบะ ให้ดู ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ก็วิว วิวดาเตโลแม่นติปาโลจอ อยู่แล้วแม่เราหูข้าวแม่ ปตามูเซอร์ไปตามผมบ้านจองแม่ ไปวิ่งกันนะครับผม คู่บ่าวสาวอย่างเราโสด เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน หลัง หลังเผาลอยนะฮะหลังคง ไป เซลแบ็ก โตโยต้าอินทนนท์
มาไม่นานก็ผ่านไป
โอ้ แล้วจะขึ้นยังไงที่นี่
จากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาแล้ว
โอ้โหขึ้นยากมากเลย
เข้ามา อีกห้านาทีก็คงหมดเวลา
ขึ้นยากมากเลยทุกคน
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจาก
ขึ้นยากมากเลยครับ
ถึงจะคงโสด
มันจะตกไหมอ่ะ
ไม่ต้องมีใครมารู้
สวยมากทุกคน
วันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่พลาดเลยว่าเที่ยวกับใคร
สวยมากครับ โห หมู่บ้านกะเหรี่ยงครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นาคล้ายครับนาคล้าย โอ้
ด้วยมองของเธอเย้ายวน ชวนเพลินเห็นแล้วมีพลัง
นี่คือที่ฮีลใจที่ดีที่สุดสำหรับผม
วันไหน ดูผ่านนานไหมนาน
เสียดายพระอาทิตย์ ไม่เห็นนะครับมีแต่หมอกมีแต่เมฆ
ใจไม่รักคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน
เธอเข้ามา อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา
ดีใจดีใจครับ